อะไรนะครับ ผม เอายักษ์ ราหูมงคล เปลี่ยนนามสกุลเป็น NC ลงโปรแกรมได้แล้วครับ ลงโปรแกรมตัวนี้ ไม่ได้ใช้ N3 แล้วครับ ใช้ตัวนี้ของ เครื่องเลยครับ ใช้โปรแกรมของเครื่องเลย ไม่ได้ใช้ N3 อ่ะ ผมก็ไม่รู้ไม่ใช่เด็กวิศวะ N3 กับโปรแกรมตัวนี้ ต่างกันยังไงนะผมว่าเป็นตัวทำให้รันเครื่องนะ ยักษ์ราหู เดี๋ยวผมลองสั่งแกะดู นี่ครับ อันนี้ราหู แต่ผมไม่ได้ปรับละเอียดนะ เอา artcam แปลงจาก C บัตรโอเคครับ อันนี้ราหูมงคล ที่อยู่ใน Lazada Shopee เดี๋ยวผมลองสั่งแกะดู แต่ ผมก็ยังใช้ไม่คล่องนะถ้าเกิดมันไม่มีอะไรขึ้นมาสตาร์ทได้ผมก็ จะปิดแล้วเปิดใหม่ This file ไม่รู้ว่าจะสั่งได้หรือเปล่าก็ยัง ไม่รู้เนี่ย อะไรผมไม่ได้เปิดเครื่องหรือไง อะไรของเขาวันนี้ หรือต้องคอย ไฟล์ โอเคครับ ยังไงวะ เปิดแล้วปิดใหม่ เครื่องไม่ขยับ คอม ทำเร็วอย่างเงี้ยเครื่องเป็นหมื่นเป็นแสนนะไอ้โน้ตเครื่อง 2,000 กว่าบาท กดเป็น ราหูมงคล โอเคครับ ลองสตาร์ทดู เนี่ยเข้าใกล้ๆจะเห็นเป็นทรงราหูเนี่ย หมุนดูอย่างหมุนดูเนี่ย เห็นเลยราหูอยู่ ราหูไม่มีหน้าผมวัดขนาดผิดอ่ะลองสตาร์ทดู โอ้โหทำงานครับสั่งแกะได้ ปั๊บปั๊บปั๊บ คำนวณพลาดนะเลยแท่น ยังไงวะ โหวิ่งใหญ่เลยคำนวณพลาดนะเนี่ย ผมยังไม่แม่นเรื่องคำนวณ โอเคครับ ขอหยุดกันนะ เครื่องเลยแท่นนะ โอเคครับ สั่งงานได้ครับ เอา ZBrush มาใช้กับ artcam ได้ แล้ว artcam ก็มาส่งต่อเครื่องแกะไม้ได้ครับ ปิดกัน โอเคครับ เดี๋ยว ได้มันกันแล้วเขียน ZBrush มาแกะไม้แกะหินแกะเหล็ก แต่ผมไม่มีตังค์ซื้อดอกแกะเหล็ก แกะหิน มีแค่ดอกแกะไม้ที่เขาแถมมาเนี่ยครับ ก็ค่อยๆเก็บตังค์ไป ได้มันกันแล้วครับ โอเคครับ เจอกันคลองถมลพบุรีครับ พักแล้ว โอ้โห หาเงินให้พ่อหน่อยนะลูก โอ้ย รักเลย ไม่มีสารพิษด้วย โอเคครับ พ่อหลวงก้ามกองครับ เจอกันคลองถมลพบุรีครับ กราบขอบคุณครูใน YouTube ขอบคุณพี่เกดครับ โอ้ยเดี๋ยวเรียนรู้ไปก็คงคล่องกว่านี้เรื่องขนาดอะไรโอเคครับ พักแล้ว ของเครื่อง 2,000 กว่าบาทแม่งกดเร็วเป็นอะไรนะทำอย่างก็เครื่องเป็นหมื่นไอ้โนด อื่นๆจะช้าหน่อยครับของผม